สวัสดีครับพี่น้องครับ ภาพมุมสูงบ้าน วังม่วงมาแล้วครับ บ้านวังม่วงตำบลหนองโพนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัด ชัยภูมิครับผม หม่องล่องเขานั้น ที่เป็น น้ำพรมครับ เขาใหญ่ๆต่อกับเขาน้อยๆที่มีหม่องล่องแพผม ของเกษตรสมบูรณ์ครับ ถ้าผมจำไม่ได้ครับมันเป็นล่องแพอย่างนั้นแหละ ครับ เขาหน่วยใหญ่ๆที่เราเห็นนั่นคือ อ่าเขตรักษาอ่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูเขียวครับ ทางเทิงนั่นแหละครับที่ ทุ่งเป็นอ่า ทุ่งกระมังครับผม แล้วก็มี เก้งมีกวางมีหยังครับเป็นหมื่นๆโตเลยครับอยู่ถึงอ่า หลังแปนะครับ ผมเป็นหลังแปเนาะ เขาหน่วยใหญ่ๆข้ามเขาหน่วยนี้ไปก็คือ แต่ก็ กว้างใหญ่เติบอยู่ครับเขาหน่วยเนี่ย ข้ามไปก็เป็นเพชรบูรณ์ครับผมลมสัก สักเพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็ตามเบิ่งในแอปกะฝนก็มาคือจังวายเลยครับ ตอนนี้ตกทั้งหนองบัวแดง ทั้งบ้านเดืออยู่มั้งนี่ บ้านเดือ เกษตรสมบูรณ์ครับ กำลังที่ไหลมาทั้งพี่ละ จะภาวนาเอาใจซอยกันครับว่า ให้เบิดกำลังลงก่อน แต่ผมเบิ่งแล้วว่าน่าตกแห้งครับเพราะเมฆก็บางๆละ เพราะว่ามือเว้นนี่ก็นำลงมาโยกหนึ่งละ ตอนนี้พื้นที่ก็กำลัง เซตโตแล้วครับ หันมาดแล้วคิดว่าทุ่มสองทุ่มขณะที่แห้งครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่งามครับ ทุ่งลุยไลก็ยุ่งหลังนี่แหละครับ ยุ่ง ตอนนี้เป็นทางขึ้นมองต่ำๆเป็นซอกเขาเป็นร่องเขาเนี่ยครับ ทางนี้ โอ้แต่ ใครมีลูกน้อยๆมีหลานแบบอายุจากห้าหกขวบสิบขวบนะครับ พาขึ้นไปเล่นอยู่ข้างเทิงนะครับ งามไม่ลิ สัตว์ป่าเป็นตาสะอ่อนนะให้เด็กน้อยได้ มักธรรมชาติครับผมได้รักสัตว์รักธรรมชาติ บ้านเราอุดมสมบูรณ์นี่เลยครับ ชัยภูมิ บ้านบุงสิบสี่นี่น่าที่อยู่ในในซอกเขา แล่นเข้าไปนี่แหละครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับอยู่นี่ เป็นสวนผลไม้ของ จังหวัดเลยครับ โอ้กับธรรมชาติก็สุดยอดแล้วพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ครับ ฟังทั้งนี้เป็นหน้าผาพี่น้อง ก็เลยป่าไม้เลยอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเขา ถึงเขายิไปตัดไปอย่างก็เอาลงไม่ได้นะมันเป็นหน้าผา อ้อมไปนี่ไปฮอดหนองบัวแดงอ้อมโค้งไป ครับไปฮอดหนองบัวแดงฮอดบ้านโลนน้ำโน้นเมา ข้ามไปทั้งบ้านโลนนั่น ครับ ถ้าเบิ่งใน Google Map นี่ ความเขาน้อยเดียวครับเป็นตรงกับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เลยครับ แต่ถ้าไปล่องนี่นะที่เป็นอ่าลมสักครับ ลงไปล่อง ข้ามไปนี่เป็นน้ำหนาวครับภูเขาเป็นคลอแค่แหละโอ้เดี๋ยวผมหมุนไม่ดีกว่า วนไม่ครับ ถ้าเขาทั้งเมืองเลยเป็นคลอแคแลเป็น พี่น้องเห็นบ่ท่านละ ผมลองซูมกัน เนี่ยถ้าเขาทั้งเมืองเลยที่เป็นนะครับ ยอดโผล่ขึ้นมานะเป็นคอลอแคแลใช่ไหม แต่ชัยภูมิบ่บ่บ่เป็นนั่นครับ อันนั้นที่เป็น น้ำหนาว เขาครับนั่น แต่ชัยภูมิภูเขาที่เป็นแบบนี้ครับ เป็นเทือกเขายาวๆเลย อันนี้คือ อ่าท่าหินงมครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ผาหัวนาคครับผม แหล่งกำเนิดของน้ำตกตาดโตนครับผม น้ำตก อ่าชื่อที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยภูมิครับ โอ้ป่าไม้เขาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ครับ อยู่ใกล้ธรรมชาติก็หายใจเต็มปอดดีครับ เอาแห้งจากนี่ไปก็ไปสู่งานอยู่กรุงเทพอีกครับ แนวอยู่แนวกินไม่ต้องพูดถึงครับหลายครับอยู่บ้านน้อง นานี่ก็เป็นเห็ด ครับ ผักหวานเดี๋ยวนี้ก็ปลูกได้แล้วก็มีตลอดปีครับ ตรงนี้ก็เป็นเห็ดอีกน้อยเป็นหน่อไม้ที่ประเทศเนี่ย ครับ ขึ้นไปกลางเทิงต้นไม้แต่ละต้นพี่น้องเอ้ยมีแต่หาวแบบ สามสี่ห้าคนโอบนะครับ นี่ใหญ่ๆป่านี่ อุดมสมบูรณ์นี่เลยครับภูเขียว ว่าท่านบ่ได้เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำซีนะครับเนี่ยแม่น้ำซีก็เกิดอยู่ตั้งนี้แหล้วโอ้เจ็บ เบ้าไปบ่ฮอด ครับผม ก็เกิด จากนี่นะครับ อ่า เทือกเขาอันเนี้ยภูเขียวเขาเนี่ยกับ ของเพชรบูรณ์ครับเทือกเขาเพชรบูรณ์ติดๆกันนะ แล้วก็เป็นเฮ็ดเป็นห้องเป็นนั่นไหลลงไปซีอยู่บ้านผมน้อยๆครับ ห้องจากสองวาสามวานี่แหละ บ่กว้างครับไปเห็นอยู่สารคามร้อยเอ็ดโอ้ยอิจฉาเพิ่น ครับ ต้นกำเนิดแม่น้ำสายใหญ่ๆน้ำผมน้ำเสิน ไหลลงอุบลรัตน์ครับเขื่อนอุบลรัตน์ ครับผม เขื่อนจุฬาภรณ์กะ กั้นน้ำผมอยู่ครับ
เจ๊จะก้าวขาลงมานะ
อะไรใครอยู่นี่
จะก้าวขาลงมานะ
อายุยเหรอ อายุย
ห้ามจะก้าวขาลงมานะ
นั่นอายุยปะ
เยอะเยอะเสือเยเซอร์อาราฟัต
เด้ <laughs>
อืมเยเซอร์อาราฟัตนะ
เลี้ยวไปแล้วครับพี่น้อง อ้าหนังร้านเขาเจ็ดสั้นสูงซ้ำหลังคา ตึกสี่สั้นมาดีปะ เสมอตึกสี่สั้นปะ เขียวขจีนี่ครับอ่าเนาะ โอ้หมู่บ้านใหญ่อยู่ด้วยนะวะ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ